เรากำลังงัดแงะฮะ
พ่อกอดักหนูตีลูกพี่
เราดักหนู ก็ กำลังงัดขึ้นครับเอ้ยครับเปลี่ยนโลโก้ใหม่ครับผมตัวนี้เปลี่ยนโลโก้เฮ็ดสีใหม่ครับ แตกเลยมันเป็นเรซิ่งครับนี่ครับเขาสั่งมาแล้วครับเป็นป้ายครับผม ของเฮียส่งโดยตรงเลยครับตัวนี้ แผ่นละสี่ร้อยบาทครับ แผ่นละสี่ร้อยครับนี่ครับ มาใส่มังนี่นะครับตู้เก่าเพื่อน แต่ว่าได้โลโก้ใหม่ แผ่นละสี่ร้อยบาท นี่ครับ เราเราบอกว่าเฮียส่งเราสิคิดว่าห้ามไปติดตู้นกมิวสิกเด้อเนี่ยเออสิเสียชื่อเสียงของเพื่อนเนี่ยเออ ครับ นี่ครับมาเห็ดสีไหมครับ ยี่สิบใบครับผมนี่ครับ ใบครับบางใบก็สิมีผู้เนี่ยครับก็สิได้ เก็บงานนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับสวยงามครับผม
กอดักหนูตีเลย
เอายังก็
กอดักหนู
กาวดักหนู จะได้ทำความสะอาดทำสีใหม่ครับให้เอี่ยมอ่องไปเลยครับ ไปช่างเดียวครับ ช่างเดียวสีระเบิด ไม่ได้ธรรมดา
สีนิวเคลียร์สีนิวเคลียร์เนาะ
สีนิวเคลียร์เลยอ่า
ตั้งที่จะเศร้าแล้วกินเหี้ย
อ่า ครับผมครับสวัสดีครับ